ปลาสำหรับปลานิลตัวนี้นะครับ ผมสั่งไว้นะครับ ค่อนข้างจะเมินพอสมควรนะครับ ใช้เวลาสั่งนะครับ ค่อนข้างจะเป็นเวลาเนิ่นนานถึงหกปีกว่าจะได้กินนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัวนี้นะครับ ปลาเปิ้ลอาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลน้ำลึกนะครับ ประมาณสี่สิบห้า วัดจากผิวน้ำลงสู่ใต้
เฮ้ย มันอยู่ใต้ทะเลน้ำลึกแห่ยัง แห่ไปซื้อมาเนี่ย
จบข่าวก็พอดีแห่ก็กำลังจะอู้ให้เปิ้ลผม วันนี้เราจะมาทำเมนู ลาบปลานิลนะครับ แต่ใส่ข้าวคั่วนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามการทำกันเลยนะครับณบัดนี้ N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 
เฮ้ย มัวแค่เอง แล้วไม่ได้ยิงเงี้ย
เออผมทำเนี่ยก็คือเปิ้นแบบคือเปิ้นมีอรรถรสในการดู
โอ้
เหมือนเปิดฉากลิเกอ่ะหูดฉากออกมา
เออ
แต่ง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 เอี่ย
ไปให้ยกขวางละ
เอ
เนี่ยไอ้อย่างก็ไม่เนี่ย
อ เอาเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับสำหรับวันนี้ เขามาปะกันแหมแล้ววันนี้ผมขอเสนอเมนูลาบปลานะครับซึ่งปลาที่ผมนำมาทำนี่ก็คือปลานิลนะครับปลานิลเลี้ยงจากบ่อน้ำจืดนะครับซึ่งมีถิ่นอาศัยอยู่ใต้ทะเลน้ำลึก นะครับ
แล้วมันมีกะ บ่อน้ำจืดใต้ทะเลน้ำลึก เกิดแม่ฮะแก้ได้งี้นี่เนอะไอ้เสม ทิ้งมันลวกกะ หรือว่าทิ้งแง้ว
เวลาป้าอู้ก็บอกฟังอ่าปลาสำหรับปลานิลตัวนี้นะครับผมสั่งไว้นะครับค่อนข้างจะเมินพอสมควรนะครับใช้เวลาสั่งนะครับค่อนข้างจะ เป็นเวลาเนิ่นนานถึงหกปีกว่าจะได้กินนะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวนี้นะครับ ปลาเปิ้ลอาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลน้ำลึกนะครับประมาณสี่สิบห้า วัดจากผิวน้ำลงสู่ใต้
เฮ้ย มันอยู่ใต้ทะเลน้ำลึกแห่ยังแห่ไปซื้อมาเนี่ย
จบข่าวก็พอดีแห่ก็กำลังจะอู้ให้เปิ้ลฟังมีการอรรถรสในการดูที่ไปซื้อที่ไหนมา
การแรง
เออ พอจบโอเคครับผมทำกันได้เลยเอาเอา ต้นหอมหอมป้อมอย่างกันบอก
เนี่ย
สำหรับต้น ต้นหอมผักชีนะครับ อันนี้ผมขึ้นไปนะครับสั่งบนยอดเขาดอยตินะครับอันนี้เป็นเขตอุทยานท้องที่ของอำเภอดอยติ
ยิงไปมาอู้ เนี่ย แฮก็ซื้อกาดแรงเนี่ย ที่มาสร้างซื้อให้อย่างโดยติ เนี่ยกาดแรงเนี่ย
ไปเอาทำไปทำกันเลยครับจบข่าว ง่ายปะบันเทิง
โอ้ยตีทีบอะ คั่วเข้าคั่วมันนี่นี่ นี่แน่จัง
เอาต่อไปเป็นการประรำพิธีการคั่วข้าวนึ่งเพื่อนำมาใส่ ในเนื้อปลาที่เราบดละเอียดเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปเตรียมตัวเข้าที่ระวัง
เนี่ยกบมันเนี่ยนี่เอากดทะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวละ โอเคพร้อมหรือยัง เตรียมตัว ออกเดินทางได้ จึบจึบ เอาคน เอาพ่อกำ สุกละได้ละ
มัน ขึ้นโดนปากอะ เอาใส่ลงไป
ได้ละมาได้เด้อ
มาได้เดียว ไปกินเนี้ยกินคนเดียวเอง
โอ้
ไป
โอ้ลุงทำ
เนี้ยกินคนเดียวเอง
ลุงทำเลย โอเคโอเคไม่กวนใจลุงแล้ว
กวนตีนแต่ละอย่างนะบ้า
ครับผม เอาผมเป็นลูกมือดีกว่า วันนี้ขอผมขอเป็นลูกมือผมจะมากวนลุงเลยแม้แต่น้อย
ไป
ถ้าสมมุติว่าถ้าผมกวนลุงเนี่ย
เออโดนปากปากไกลๆตีนฮะ
ก็วันนี้ผมดึงมากวนไง
ไปเลย
เออผมอู้ไง
ไปเลย ที่มันไปไป กินขั้วนี่ ให้ไปล้างป่า
เอาโอเคเดี๋ยวดูแลให้อย่างดี
ไป
ผมอี
มันจะ แต่ละอย่างครับ
อ๋อ
โอ้ยจัด กินคั่วเขาอะ ไม่หมด
โอ้
แล้วมากินได้ไง แฮวซาล้างป่ามาเนี่ยกินพอกินคั่วเข้ามา
ก็เอี้ยกามันก็เอาเอี้ยกามันก็ใส่หม้อใส่อย่างกามันก็ลำกาอย่างเอี้ยกา
แล้วมันไม่ได้ที่ไหน มันไหม้หมดอ่ะมันโอ้โหหมดอ่ะ
อ้าวแล้วลุงยังบอกบอกว่าเอาหม้อใดหม้อใดมันก็หม้องามอยู่ก็เอายัง
โอเคยังมาถามนะ ไหม้หมดอ่ะกินไม่กินได้ไร
มาได้เหรอหม้อ
ไม่ได้
เฮ้ยหานี่ใกล้บอกเฮ้ย
หาตึงซะคิงตึงไม่ได้เนาะหาไปล้างป่าเนาะเดี๋ยวยิงคั่วเข้าไหม้หมด
มันก็พอดีแล้วเหรอมัน
พอดีแห่อย่างกินกินคนเองเถอะ ไหม้หมด
เออเฮ้ยใกล้
โอ้ย เนี่ยยังมีแค่ลีลาหาขี้การอะไรเซม ไป เดี๋ยวไม่เห็นแล้ว เออ หาขว้างหมดเลยบ้า
นี่ก็จะเป็นหอมแดงหรือว่าหอมบัวกับหอมเตรียมนะครับตามนะครับ เพื่อนำเอาไปใส่ต้มปลาดับกลิ่นคาวนะครับ และเพิ่มรสชาติของน้ำยำผมต่อไปผมจะต้มปลานะครับ อันนี้ก็คือหอมเตรียมกับหอมแดงนะครับตำนะครับ นี่ก็คือจักไข่ข่าขมิ้นนะครับ แล้วก็ลังเป็นทางด้านของรากผักชีลงไปต้มเลยครับผมแล้วเราก็นำปลาลงไปได้เลยปลานิลนะครับ วันนี้ผมใช้ปลานิลครับผมนอกจากนี้เราก็ยังได้ใส่กะปิลงไปนะครับ ซึ่งเป็นกะปิแกงนะครับ ครับ ต้มจนสุกนะครับ
ยุ่งมาได้ทิ้งตามข้าวคั่วเลย
ไปอยู่บ่ได้ยายผมก็ต้มปลาแล้วบ่าเดียวเนี่ย
ก็มาตามข้าวคั่วเลย
แล้วลุงชัยว่าผมอยู่บ่ได้ยายอ่ะ
พักนี่เนี่ยฮะไปล้างคนเดียว
อ่ะผมล้างผมก็มีมือเหมือนเหรอไม่ใช่มีมีมีมือคนเดียวที่ไหน
เดี๋ยวจะหิไปล้างแหละ
แล้วแต่ผมนะกะตามเลยอ่ะ
ตามเลย
ตามเลยกะ
ตามเลยที่ไม่มัวลีลา
ใส่เนาะ
เออ
บันเทิง
นั่นมันมันต่ำห้าอย่างอีบัดล้ำบัดเหลือคิงบัวความเบอร์ความเบอ
นะตามยังไงก็บาถูกใจ
ก็ค่อยตามค่ายควายเอ้ย
ก้อยๆนืด
ไอ้เสพไปทิ้งลูกไปไก่ตีหน้าไปก็ก็ตามอีกอะทิ้งมันเยี่ยไม่ได้แหกเลือด
อันไหนเอาจังหวะลองพอจังหวะลองเอาจังหวะจึกจึกจึกสามสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าเอา
จอมหาที่การอู้ขิง